เตรียมความพร้อมนะครับ ตอนนี้ครับ โอ้วันนี้สวยงามมาก นี่เตรียมจัดอันดอกไม้ครับ นี่ครับพี่น้อง ใหญ่บ่ปู ใหญ่เลยเนาะ อู้ยิ่งใหญ่มากเลย สวยงามมาก โอ้ อาบน้ำแล้วก็จังคัก
เราบ่อาบน้ำให้อยู่น่ะ
อยู่ได้อยู่คือเก่า
หาเว้าหลาย มันหุ่นห่วยตัว
บ่ มันหนาวแห้งเมื่อคืนเย็น
ลุงลุงมาแล้ว
อาบน้ำร้อนอยู่ขนาด
เหมือนอาจารย์มา
อาจารย์
จานมาแต่เช้าเลย
แสดงว่าบ่สวยดอก
เฮ้ย เฮ้ย
นอนบ่รู้
มันไปรับพวกในบ้านไหน
ผู้ใด
ไอ้เอกวะ
ไปแล้วบ่
บ่เห็นแล้วมันนอนวังลูก
นอนบ่รู้
ไปไหม นอนอยู่หันแหม
ข้างนอกข้างล่างบ่
เออ ข้างนอกน่ะไปไหมไปปลุก
นี่ยังบ่ฮู้หน้าที่ลุกนอน
มาเด้อ
โอ้
ไปล่ำ
ไหว้ทุกวันพระได้บัดนี้เนาะ
บ่แม่น
บ่
ไหว้เฉพาะมื้อนี้
เอาโต๊ะต่อไปดิ
ก็มื้อนี้
อ๋อ พฤหัส อืม ทุกวันพฤหัส
ใช่
อืม วันดีเด้วันพฤหัส
อืมครับ เพราะว่าเราเชิญเพิ่นมา
อืม
เชิญเราเชิญเพิ่นมามื้อนี้
เห็นบ่ของบอสโจ ทุกวันพฤหัส
อืม
เหมือนกัน
เราเชิญเพิ่นมาอยู่มื้อนี้
วันพระก็ไหว้อีกคือเก่า
วันพระก็ไหว้แต่ว่าไหว้ธรรมดา
อืม ทุกวันพฤหัส
แต่ว่าเราไหว้ซุมื้อบ่ได้
อืม
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสินอนหมุน หมุนคือเข็มนาฬิกา
อืม
หมุนไปเรื่อยๆจักเราสิขึ้นไปเหยียบหัวเพิ่นมื้อใดก็บ่รู้
โอ้
นี่แหละคือเพิ่นก็
อืม
เพิ่นถือคือกัน เพราะว่า แต่ให้ดีที่สุดคือเราเชิญเขามาวันไหนไหว้วันนั้นอืม
เราก็ไหว้วันนั้น อืม กำลังมาจัดดอกไม้ครับพี่น้อง จัดดอกไม้จัดพานครับ
เอารถไถแล่นออกไปยา
หือ รถผู้ใด รถอาจารย์ตรงนั้น
ตัวลุงลุง
หรือบ่แม่น
ไปจอดคอกไก่พุ่นล่ะ
มันแม่นอยู่บ่รถเราคันนี้
แม่นข้อยจื่อทะเบียนเลาได้อยู่
บ่ โอ้เพิ่นลี่เพิ่นแอบ
บ่แม่นรถนะ
สาธุ สาธุ
หมู่บ้าน เออเขานอนอยู่ห้อง
สวยงามมากครับพี่น้อง อืม <coughs> ถ่ายคลิปให้เบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ อดสาเอามื้อนี้ มือโชคมือหมาน
เออ เดียวกันเดียวล่ะ เออภาษาของเจ้า
ยิ่งใหญ่มากครับ เฮงเฮงปังปัง
เออเออ สารสิ
รวยรวย
เพื่อนอยู่ วังวัดป่าวังวัดห่าง เออ อยู่เพื่อนมีไงสมบูรณ์ ติดกัน
ไม้
แล้วคุณเปลี่ยนสีหน้าเลย
แสงกำลังส่องครับ แสงส่องฟ้า เหลียวมองนภาน้ำตาไหลยาว ต้องขยับเข้ามาอีกนิดนึง ครับ ลุงลุงมาแล้วครับ เลื่อนรถเขาน้อยหนึ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ โอ้แดดสว่างไสวเลยวันนี้ไม่หนาว ไม่หนาวนะครับวันนี้ อู้ ตื่นแล้วเด้ ครับพี่น้องครับ แดดดีครับวันนี้โอ้อากาศแจ่มใสมาก อาบน้ำแต่เช้าเลยครับ โชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยปังปัง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับลงลุงบรรจัดอยู่นะครับ เจอกันครับเจอกันใหม่ครับ